สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service ครับ วันนี้เรามาอยู่กับเครื่อง Surface Pro ห้า นะครับ เครื่องเนี่ยมาอาการ เปิดได้สักพักหนึ่งก็จะมีอาการตัดดับลงไปนะครับ เนี่ยในอาการแบบนี้นะครับก็จะเกิดจากเรื่องของความร้อนนะครับ เพราะว่า Surface บางตัวเนี่ยบางสเปคมันจะไม่มีพัดลมมาให้นะครับเขาก็จะ ใช้การระบายความร้อนเนี่ยผ่านตัวหน้าจอแล้วก็ตัว body ด้านหลังนะครับแล้วก็จะมีช่องระบาย ความร้อนเนี่ยด้านบนตรงนี้นะครับ ความร้อนเขาจะเป็นแบบการกระจายตัวนะครับ ไม่ได้เป็นร้อนแค่จุดๆเดียว ทีนี้พอความร้อนมันเกิดสะสมมากๆ แล้วความร้อนมัน ถึง limit แล้วเนี่ยเครื่องก็จะตัดดับลงไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่ ทำให้เกิดอาการนี้นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของอาการที่ ไอ ซี เสื่อมสภาพนะครับทำให้ เครื่องมันตัดดับก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ อย่างของเครื่องนี้ก็จะเป็นจากตัวชุดระบบชุดไฟ BIOS นะครับที่ มีการจ่ายไฟเข้าไปเกินนะครับทำให้ เครื่องเนี่ยมันเปิด ติดสักพักแล้วมันก็จะดับนะครับ อันนี้ก็ทำการแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับ แบตเตอรี่ก็สามารถชาร์จไฟได้นะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เครื่อง Surface Pro ห้า นะครับ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยเนี่ยขอฝากร้าน Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับ ทางหน้าร้านก็จะมีทั้งหมด สิบ สาขาด้วยกันนะครับ สามารถเข้า
พี่ไม่มาสองวันหนูอะโอนโอนสองวันติดเลย
ไปดู ตามเว็บไซต์ Smile IT Service ได้เลยนะครับผม